ยี่สิบนาทีเอาสามสิบนาทีพอต้นต้น ไม่ต้องเอาเยอะ พอประมาณ ใช่ใช่ตัวนี้ครับค่ะ เดี๋ยวเอาหัวอาหารเหลือไว้ถ่ายคลิปแป๊บนึง แล้วก็ดูบริเวณไปก่อนเนาะ <laughs> ใช่ใช่ลองเชิง test ไลฟ์ ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนค่ะ เงียบดี ทาง นั่นไงเครื่องปั่นเขา ไงเครื่องปั่นอยู่นั่น นะคะ ลองเชิง test เฉยๆวันนี้ เดี๋ยวถ้าวันไหนขยันจะขึ้น จะ ลงคลิปสั้นบ้านนี้เยอะๆ จะเลิกลงบ้านหลัก อืม ต้นตาลคู่กับพระคล้ายๆเปรตเนาะ คล้ายๆเปรตนะ ไลฟ์เดียวเหรอ เห็นอะไรเดียวนะคะแค่สิบไลฟ์เลย เราก็แค่แค่ test test ดูนะคะ วันนี้แค่ test test ดูก่อน เดี๋ยววันหลังเราปล่อยเป็นชั่วโมงเลยนะคะ กดไลค์ เห็นหนึ่งตัวเดียวนะ หน้าจอสูงไม่ค่อยเห็นนะ วันนี้แค่ test test ก่อนนะคะ วันที่เก้าวันที่สิบนะคะกฐินวัดนี้ อาจจะมานะ อาจจะมาวัน วันที่สิบโอ้ยมาไม่ได้ วันที่สิบติดงาน เก้าสิบมาไม่ได้ โอ้ยเสียดาย ติดงานติดงาน เสาร์อาทิตย์นี้ติดงานนะคะ ตั้งไลฟ์สดทั้งวันเลย <laughs> ทำกับข้าวตั้งไลฟ์สดทั้งวันเลย เห็นเคลื่อนเลขตัวเดียวนะเลขหนึ่งก็ไม่รู้ว่ากี่คลิป เสาร์อาทิตย์ตั้งไลฟ์สดทั้งวันเลยนะคะทำกับข้าว ก็คงใช่นั่นแหละ ดูก่อนว่า สถานการณ์เป็นไง วันเสาร์นี่ วันเสาร์นี่เตรียมอาหาร เออ <laughs> วันเสาร์เตรียมอาหาร วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ตอนเช้าน่ะ เริ่มทำกัน วันเสาร์เตรียมอาหารทั้งวันนะ วันเสาร์คงไลฟ์สด เดี๋ยววันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็จะขึ้น ถ้ามีเวลานะ ก็ถ้าไม่ยุ่ง กลัวยุ่งมากกลัว มาตั้งกล้องไว้ไม่อ่านก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ยังต้องไว้ต้องอ่าน นะคะยี่สิบสี่นาทีแล้วค่ะ อีกหกนาที แล้วก็ จะถ่ายคลิปเอ่อ ถ่ายคลิปแล้วก็จะถ่าย ถ่ายคลิป สัก สี่ห้านาทีพอไปลง ไม่ได้ตัดไฮไลท์นะบอส ตัดไฮไลท์หรือเปล่า ให้ตัด ยังเลยค่ะ ยังไม่ผ่านตลาดไง ขากลับถึงจะได้ผ่านตลาด นอนเถอะ ไม่เป็นไรหรอก ขากลับถึงจะผ่าน สู่มาด้านนี้ ตลาดอยู่ด้านนี้ แล้วขากลับเราถึงผ่าน อ่า กดตัวเองเนาะ กดเอาคลิปพระนี่เนาะ